ยินดีต้อนรับสู่
สวัสดีทุกคนนะคะ
ROV
วันนี้ก็อยู่กับช่อง Suphasin
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
คนนะคะ วันนี้ผมจะมาเล่น ROV โชว์คนดูนะครับ จริงผมเล่นมานานแล้ว
ศัตรูไปด้วยกัน
เอ้ยเพิ่งเคยเล่นแต่ว่า ก็ชนะรัวๆนะครับ
จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
นะครับ ผมน่าจะเจอกับคนนี้ คนนะ
First blood!
จะไปไหน จะไปไหนอ้าว
An enemy has been defeated.
โอเคครับ ผมตามคนนี้ก่อน
You have defeated an enemy.
โอเคครับเก็บ ไปหนึ่งคนนะครับ เฮ้ยฝั่งนี้มีสองคน ผมเล่นมาลอส
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า
ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูก ใช่ครับ เออผมไปดีกว่า ตอนนี้มันบุกมาตรงนี้ละ ผมไม่เคยเล่นตัว
You have defeated an enemy.
นี้ด้วย
Double kill.
แต่ก็ถนัดอยู่นะ โอเคครับพี่ป้อมพี่ป้อมตี
Your team has destroyed a tower.
โอเคครับแตกแตก ไม่ใช่ยังไม่ ตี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 เอือ
Shut down.
เรียบร้อย โอเค โอเคครับผมเกิดใหม่แล้ว
Your team has destroyed a tower.
คือพลังที่แท้จริง
ตอนนี้เหมือนตรงกลางเขาสู้กันอยู่นะ
An enemy has been defeated.
โอเคครับ เหมือนตัวช้างจะโหดมากเลย โอ้โหเหมือนโอเคครับเดี๋ยวไปดู
แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะ
An enemy has been defeated.
บุกบุก บุกไปบุก Dragon and Slayer have พี่บอมตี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 โอเคครับ แตกแล้วแตกแล้ว
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
โอ้ได้อยู่
Double kill.
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า
นะครับ ผมสู้กับคนนี้ก่อน ไปไหน ไปไหนไปไหน
You have defeated an enemy.
นี่แหละตีโอเคครับแตกอีกหนึ่ง
Your team has destroyed a tower.
ถอยถอย นี่แหละ ช่วยเราช่วยช่วยช่วย ช่วย
You have defeated an enemy.
อ้าวเก็บอีกหนึ่ง บอทปะเนี่ย น่าจะคนนะ
Where you go?
โอ้ย โอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ผมโดนลุ่ม
Double kill.
สู้มัน
Triple kill.
โอเค โอเค โอเค
Quad kill.
แล้ว ตาย ตายอีกหนึ่งโอเคนะครับ
Mega kill.
นี่เหรอ เก็บมาแล้ว
Nice assisting.
ตีมันตีตีป้อมตีป้อม
Nice assist. Get over.
ตีป้อมตีป้อมนี่ไม่ใช่ตีคนตีป้อม
Team has destroyed a tower.
แตกครับ แตก
ตายไปแล้ว
โอเคครับตอนนี้ผมเก็บเลือด
Legendary. Double kill. Triple kill.
ตาย
Quad kill.
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
Mega kill. Aced.
ผมรอครับตายแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
นี่ไง
Mega kill.
นี่ไง นี่ไง
Mega kill.
นี่ไง
Mega kill.
นี่ไง
Your team has destroyed a tower.
ตาย ตาย ตีตีเร็วตีตีก่อนดิตี
Mega kill. Mega kill.
ตีตีตีเรียบร้อย
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
ชนะนะครับ
super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
วู้
Destroyed a tower.
ผม MVP ป่ะเนี่ย โอ้ผม MVP ด้วย กดไลค์กดไลค์ไม่ไหวดีใจ ดูนะ นิดนึงนะ หมดปกติแล้วเนี่ย โอ้ โอเคนะครับเดี๋ยว ผมจะเล่นโหมดจัดอันดับบ้างนะ โอเคนะครับ พร้อมแล้ว คนแน่นอนภาพแบบนี้ ไม่มีโกโจด้วย อัพปกติผมจะเล่น ตัวนี้นะ โอเคนะครับปกติผมจะเล่นมอทอส ผมอ่านชื่อถูกป่ะเนี่ยมอทอสนะครับมอทอส ใช่ครับผมถนัดตัวนี้มาก โหฝั่งนู้นเฮ้ยมีคนต่างประเทศด้วย <coughs> เป็นคนพม่าหรือลาวนี่
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
นะครับ ลุยมัน เร็ว ลุยมาลุยมาลุยมา
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ตัวผมเดินช้านิดนึงนะ เอาเพื่อน
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
โอเคนะครับเดี๋ยว ตรงนี้มาสอง
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
นะครับ
First blood.
นี่แน่ อาทัส ตีมัน
An enemy has been defeated.
นี่แน่
You have defeated an enemy.
โอเคนะครับ
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย บุกเพื่อนเร็วเร็วเร็วตีมันตีมัน ตีแล้วตีตีตี
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
เฮ้ย ถอยถอย
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์มันท้ายพิฆาต
ผมโดนลุมผมโดนลุม ผมโดนลุมผมโดนลุม
An enemy has been defeated.
ผมโดนลุม
หลีกทางไปซะ
โอเค นะครับ
An enemy has been defeated.
นี่แน่ นี่แน่
ในนามแห่งแสง
นี่นาย
You have defeated an enemy.
โดนไปซะ โอ้ย ผมโดนไหมเนี่ยไม่โดนโดนโดน ผม ไม่ทันละไม่ทันละไม่
ความเข้มแข็งและศรัทธา
สู้สุดตัวไปเลย
เป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน
Ultimate.
เรียบร้อย ตาย
Shut down.
โห
Dragon and Slayer have appeared.
เราถูกฝึกมาให้
ดราก้อนปรากฏตัวแล้ว
Ultimate.
เอ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แพนด้ามาขวา
An enemy has been defeated.
โอเคนะครับ
เคลียร์เลนก่อน
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
มา ตีมันตายซะ ตีมัน ตีมัน
You have defeated an enemy.
โอเค เสียงผมอาจจะ นี่นิดนึงนะ นิดนึงนะทุกคน ตื่นตั้งแต่เช้า
You have defeated an enemy.
เลย เฮ้ยมันบุกมาเรื่อยๆเลยเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
โอ้นั่นแหละเพื่อน เฮ้ย มีคนมามีคนมา
ในนาม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated.
นี่นาย
Ultimate.
โอเคนะครับ นี่ไง
หลีกทางไปซะ
ไปซะ
Double kill.
โอเคนะครับ โอเคนะครับผมบวกกับพวกนี้ก่อน
Where you go?
โอเคผมเก็บได้หนึ่ง
Bloodbath. Double kill.
วินาทีประวัติศาสตร์
ถอยถอยถอย ถอย
Your team has destroyed a tower.
ตาย
ความชั่ว
Shut down.
ทางของข้าจะคงอยู่
เชียร์นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเล่นรอบสุดท้ายแล้ว
An enemy has been defeated.
มาแล้ว
An ally has been defeated.
ผมน่าจะชนะนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Onslaught.
เฮ้ยขวามาขวามา เฮ้ยซ้าย
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
An ally has been
ระวังพุ่ม
นะ
defeated.
ไม้ด้วย
เอานี่ไปกิน
หายใจชนะ ตัวหนึ่ง
Ultimate.
ชนะ
You have defeated an enemy.
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
Your team has destroyed a tower.
ผมตีมาก่อน ไปซะตีมัน
Bloodbath! Your team has destroyed a tower.
ครับ
ป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
ไอ้แตก แค่นั้น
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
You have defeated an enemy. Double kill.
ตีมัน
Your team has destroyed a tower.
ตีมัน ตีมัน ตีมันตีเร็วตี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 
Dominating. An enemy has been defeated.
ตี ตีตีดิโอ้แตก อยู่แตกอยู่
Your team has destroyed a tower. Shut down.
แตกตอนนี้ผมตายด้วย เพื่อน
An enemy has been defeated.
นี่ครับ 27-5คิด
เจ๋ง
Legendary!
ดู
แจ๋ว
จะแข็งแกร่งเมื่ออยู่ด้วยกัน
Onslaught. Ultimate.
นั่นแหละ
Double kill.
มันผมไปตีเลนกลาง ตีป้อม
Ace.
ใหญ่นะครับ
Your team has destroyed a tower.
นั่นแหละ
ความเข้มแข็งและศรัทธาเป็นสิ่งที่ต้องมีคู่
มาแล้ว ผมมาช่วยแล้ว
You have defeated an enemy.
ตีมัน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 
พลังแพนด้า
นี่นะ
Double kill.
เอ้ยถอยถอยถอย
Shut down.
โอเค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 
Triple kill.
โอเคโอเค
Quad kill.
ต้องเสียชื่อ
เพื่อน
An enemy has been defeated.
ถอยถอย รอกำลังก่อน ไปเลยไปเลยตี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 ดิตีดิเอ อ
Your team has destroyed a tower.
ฆ่ามันเลย
Legendary. Double kill.
ขยับเลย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 ตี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 
Ace. Shut down.
นี่ครับป้อมเขาใกล้จะพังแล้ว เพื่อนตีเลย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตีเพื่อนตีตีไม
An ally has been defeated.
่
Legendary.
มาแล้ว คนหนึ่งสองคน ตีเพื่อนตี
Double kill.
สวย
Dominating.
โจมตีเลยเพื่อนโจมตีเลยเพื่อน ตีเลยตีตีตีเพื่อนตี
เพื่อแสงสว่างและเราผู้คน
เพื่อนตีเลย เพื่อนตีเลย เพื่อนตีผม
Legendary.
โอ้เฮ้ยไหวไหวไหวไหมเนี่ย
ป้อมเลน Dark
Double
ขวามา
ของเรา
kill.
เพื่อนขวามา
ถูกโจมตี
เอ้ยซ้ายซ้ายเรียบร้อย
เรา
นี่ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ